สวัสดีครับขอโทษนะครับเอ่อคุณเป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อผมชื่อแจ็คผมเป็นช่างภาพมาจากเกาหลีครับกำลังทำ YouTube ที่ไทยเอ่อเป็นไหมเอ่อพูดภาษาไทยไม่ได้อันนี้ลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับคุณท่าเก่งมากดีมากอืมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วแต่คุณโอเคอ่าอ่าอ่าตรงนี้ก็ได้ไหมครับตรงนี้อ๋อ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 สวยอ๋อชื่ออะไรครับฮะ
อุ๋มอิ๋ม
อุมอิม
ใช่
อุมอิม